และนี่คือ เดอะวั๊ง ผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ฮวงจุ้ยและไพ่ออราเคิลผู้ที่จะมาช่วยเราไขปริศนาว่าความเฮี้ยนของบ้านหลังนี้เป็นของจริงหรือไม่
เดอะวั๊งคะที่นี่คือบ้านที่เป็นบ้านเฮี้ยนในตำนานของซอยวัชรพลซึ่งเรื่องราวความเฮี้ยนของบ้านเนี้ยมีมาไม่ต่ำกว่า
อืม
20 ปีแล้ว
อืม
ตั้งแต่เดอะวั๊งลงจากรถแต่เข้ามายืนตรงนี้
อือฮึ
รู้สึกถึงอะไรบ้างหรือยังคะ
ซึ่งถามว่ารู้สึกไหมตอนลงรถมารู้สึกอาการเหมือนเวียนหัว
อืม
เหมือนแบบมึนๆนิดนึงซึ่งก็บอกไม่ถูกแต่ว่ามันความรู้สึกคือเหมือนอึดอัด แต่ว่าไม่รู้ว่า มันเป็นเพราะอะไรที่แบบชัดเจน จนกระทั่งที่เราลงรถลงมาเมื่อสักครู่ปุ๊บแล้วเดินเข้ามาเนี่ย มันเหมือนพลังงานนั้นอะจะค่อยๆเบาลง ตอนแรกคือตอนที่รถมาถึงมันจะรู้สึกแบบเยอะหน่อยอะคือแบบหนักๆเลยแบบมึนๆอะไรอย่างเงี้ยเลยล่ะแต่พอลงมาแล้วแล้วเดินค่อยๆเดินมาถึงจุดเนี้ย มันรู้สึกว่าค่อยๆเบาลงเบาลงเบาลงนะ
อืม
ประมาณนี้แต่ยังไม่ได้เปิดไพ่เลยนะ
เปิดเลยค่ะ
โอเค คือถ้าถามว่ามีพลังงานอะไรไหมเนี่ยตอนนี้ ลักษณะแบบนี้คือขึ้นภาพมาเป็นคนค่อนข้างชัดเจนแบบนี้นั่นหมายความว่าอาจจะมีพลังงานบางอย่าง
อืม
แต่เป็นพลังงานที่ไม่ได้ส่งผลอยู่ในระยะยาวๆคือเช่นทำเรารู้สึกร้อนรู้สึกเย็นรู้สึกหนาวรู้สึกวูบวาบอะไรเงี้ยได้ในระยะสั้นๆซึ่งตำแหน่งตรงเนี้ย เหมือนว่าจะมีศาลเจ้าที่ร้างอยู่ ดูแลบ้านอยู่ไหม
เจ้าที่
น่าจะมีอะไรอยู่แหละ จริงๆร้างขนาดนี้ไม่น่าจะอยู่แล้วเนาะแต่ก็ไม่แน่คือโดยปกตินะตามความเชื่อนะไผ่เขาบอกว่าสถานที่ไหนก็ตามบ้านช่องห้องหับที่ดินที่ทางที่อาศัยถ้าปล่อยร้างไว้ไม่มีคนอยู่ไม่มีใครเข้ามาทำอะไรหรือไม่เกิดพลังงานหรือเกิดการเคลื่อนไหว มันก็จะเป็นแหล่งรวมของพลังงานที่เขาไม่มีที่อยู่
แล้วเขาจะมาอยู่เองเหรอคะ
มาอยู่เองอาจจะเป็นสัมภเวสีก็ได้เป็นพวกโอปปาติกะอะไรพวกนี้ที่เขาเคยมีความเชื่อกันในแบบคนโบราณเนี่ยสิ่งเหล่านี้เขาก็มาหลบมาซ่อนอยู่ในบริเวณที่มันร้างๆคือ
อืม
เขาเชื่อว่าที่ร้างไม่มีคนหรือมนุษย์มาวุ่นวายไง
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาที่มันเป็นที่ร้างเนี่ยขึ้นชื่อว่าที่ร้างเนี่ยหนึ่ง ยิ่งถ้ามันมีเรื่องราว การตายอะไรอยู่ในสถานที่นั้นเนี่ยมันก็ดูเฮี้ยนแล้วนะ
อืม
แต่ตรงเนี้ย มันก็ขึ้นชื่ออย่างที่ไผ่บอกพี่ก็เคยได้ยินมา
อืม
แต่ก็ยังไม่เคยมา
20 กว่าปี
ยังไม่เคยมาเหมือนกันคือก็ขึ้นชื่อว่าใครๆก็อยากมาลองอยากมาพิสูจน์กันอะไรกันกับที่เนี่ยนะไอ้เรื่องบ้านซอยวัชรพลหรืออะไรตรงเนี้ย
อาจารย์ที่เนี่ยบ้านหลังเนี้ยถือว่าเป็นฮวงจุ้ยอันตรายไหม
อ่ะ เดี๋ยวดูเลยดูจากไพ่ก่อนเพราะเรายังไม่ได้เดินสำรวจนะ
อืม
ดูเลยว่าที่เนี่ยเป็นฮวงจุ้ยอันตรายไหม ที่เนี่ยเป็นฮวงจุ้ยที่ส่งผลให้เกิดปัญหากับเจ้าบ้าน
อืม
หรือผู้อยู่อาศัยโดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ อุบัติเหตุจากการเดินทาง เป็นเพราะฮวงจุ้ยไหมน่าจะเป็นตำแหน่งของเกี่ยวกับเจ้าที่ หรือการสร้างเจ้าที่ที่ไม่ถูกต้องสักอย่างหนึ่ง
อืม
นอกนั้นถ้าเป็นตำแหน่งของฮวงจุ้ยที่เสียจริงๆเนี่ยอาจจะยังไม่ชัดเจนนะจนกว่าเราจะเข้าไปดู
อืม
โอเค
งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปอยู่ข้างในกันค่ะบ้านนี้มีประวัติ
ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในใจกลางบ้านละน่าจะเป็นเหมือนตำแหน่งของห้องรับแขก
เดี๋ยวนะคะ ใช่
ก็ยังมี เศษซากวัสดุอยู่เลยนะที่ยังแบบ ยังทำไม่เสร็จอ่ะ
มีทั้งของบ้านนี้ใช่แต่ตรงเนี้ยพื้นวัสดุตรงเนี้ยที่เอามาวางเนี่ยเดาว่าน่าจะเป็นของที่อื่นเหมือนบ้านหลังนี้เคยมีคนงานก่อสร้างหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยเอาของเนี่ยขนมาไว้ตรงนี้
ยังมีอยู่เลย อ๋อเพราะเห็นว่าว่างๆก็เลยเอามารับแขกอะไรเงี้ยมั้ง
ใช่ แล้วก็ของที่อยู่ในบ้านหลังนี้ถูกถอดออกไปหมดกระจกทุกบาน เนี่ยอาจารย์ด้านบนแม้กระทั่งฝ้า เนี่ยข้างบนหายไปหมด
ราวผ้าม่าน โอ้หมดเลย
ใช่ อาจารย์เข้ามาถึงจนถึงตรงนี้คือกลางบ้านแล้วนะคะ
ให้พูดตรงๆป่ะ
มีใครไหมในนี้
เสียวแบบข้างบนอะ
ข้างบนของอาจารย์นี่
ไอ้ข้างบนที่มันเป็นแบบชั้นสองชั้นสามช่องที่เป็นระหว่างช่องประตูช่องหน้าต่างอะ
ความหมายของอาจารย์คือมีคนมองอยู่เหรอ
พี่ว่ามันดูแล้วมัน เออ รู้สึกแบบไหนดูไพ่หน่อยดีกว่าวะ
เปิดเลยค่ะ
พี่ว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ในนี้ไพ่
เป็นผู้หญิง
เพราะไม่ใช่ตอนนี้นะ
โอ้ยระแวงช่องนั้นนะ
เนี่ยตัวนี่แหละตำแหน่งเนี้ยเห็นปะเขาชี้ไปทิศเดียวกับเราเลย เห็นปะเนี่ยเขาชี้ขึ้นไปทางเนี้ย คือถ้าเรามองไปข้างหน้าปุ๊บแล้วมองขวามือเราอะก็คือช่องประตูที่พี่บอกว่า
อืม
มันยังไงไม่รู้อะเสียวๆอะ คือเราก็ยังรู้สึกเหมือนสัมผัสเหมือนกับว่ามันมีพลังงานที่เนี้ยแต่พี่กลับมองว่าเป็นพลังงานที่ดีนะเพราะดูจากภาพที่เราดูเมื่อกี้คือลักษณะของพลังงานที่ดีแต่ว่าที่เนี้ยสิ่งหนึ่งก็คือภาพเนี้ย
อืม
ถ้าพี่ตีความหมาย พี่มองว่าไม่ว่าจะเป็นพลังงานอะไรที่อยู่ตรงเนี้ย มันไม่เคยมีคนทำบุญให้เขาเลย
อาจจะเป็นไม่ได้ว่าไม่มีญาติพี่น้องหรืออะไรที่เหลืออยู่เลยอันนี้จากคำพูดของชาวบ้านที่นี่
ก็เป็นไปได้ เพราะว่าเขาเสียทั้งครอบครัวเลยเหรอ
ก็บอกว่าเขาอยู่กันแค่นี้ใช่แล้ว20 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยบ้านหลังนี้ไม่มีญาติมาปรากฏตัวเลยไม่มีใครมาปรากฏตัวที่บ้านหลังนี้อีกเลย
ว่าเป็นเจ้าของเป็นญาติ
ไม่มี ก็โดนทิ้งร้างไว้แบบนี้พื้นที่ตรงนี้เดาว่าน่าจะเป็นสวนหย่อมเพราะว่าตรง หลังต้นกล้วยตรงนี้ออกไปเนี่ยข้างหลังตรงโน้นอาจารย์ ตรงนู้นเลยนะที่มืดๆน่ะ
นี่ไง พี่บอกกับไผ่แล้วใช่ป่ะวันนี้ว่าเราจะเจอ
เจอเด็ก
พี่บอกว่าวันเนี้ยพี่อยากใส่ขาสั้นมากเลยวันนี้พี่อยากเป็นวัยรุ่นมากเลย แล้วเนี่ย พอมาตรงสวนปุ๊บเนี่ยก็ดูดิ
เขาอยู่ในสวนเหรอคะ เขาอยู่ข้างหน้าเราตอนนี้
ไหม ถามเนาะ บันได
อยู่ตรงบันได
ก็น่าจะอยู่แถวๆบริเวณเนี้ย คือน่าจะอยู่บริเวณระหว่างใกล้ครัวโอ้ครัวน่าจะเป็นอีกซีกหนึ่งเลยนะ
ครัวอยู่ตรงนู้น
ทางเชื่อม ดูซิเขามีการเคลื่อนไหวบ่อยหรือเปล่า แต่เขาไปไหนไม่ได้อาจจะมีการเคลื่อนไหวแค่เฉพาะในบริเวณสถานที่แถวนี้
ตรงนี้ไผ่รู้สึกว่าเหมือนห้องนอน เพราะว่า
อาจจะเป็นห้องนอนเล็ก
ขออนุญาตนะคะ
ห้องนอนชั้นล่างนี่ไง
มีตู้
มีตู้เสื้อผ้าพร้อม เป็นตู้ที่แบบ นะ อาจจะเป็นห้องนอนเล็กๆหรือไม่ก็เป็นห้องแต่งตัวอะไร ประมาณนี้
อยู่ใกล้กับห้องน้ำใช่
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
พังไปหมด
เป็นห้องผู้ใหญ่ อาจจะเป็นแม่ เป็นย่าเป็นยายสักคนหนึ่งที่อาจจะแบบขึ้นบันไดไม่ไหวก็เลยอยู่ ข้างล่างนี้นะจ๊ะ น่ากลัวจังเลยอะเทปเนี้ย
อืม
ทางเชื่อมก็จะมีสุดอยู่แค่นี้เนาะ
ใช่ด้านนอกจะเป็นเหมือนเป็นที่จอดรถแล้วค่ะตรงนู้น
ก็ไม่มีอะไรมาก
คาดว่าตรงนี้เป็นประตูเข้าบ้านอีกจุดหนึ่งอาจารย์ดูจากเนี่ยเราเข้ามาเนี่ยบ้านหลังนี้มีปัญหาเรื่องฮวงจุ้ยไหม
ห้องน้ำ
อยู่ผิดที่
อยู่กลางบ้านเลย ก็มันหมายถึงความเสื่อมเสีย การสูญเสีย ส้วมกลางบ้านเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ถือว่าเป็นฮวงจุ้ยที่อัปมงคล ถามว่าเป็นฮวงจุ้ยอันตรายไหมจริงๆแล้วไม่ใช่ฮวงจุ้ยอันตราย แต่เป็นฮวงจุ้ยที่ไม่มงคล
ไอ้การที่มีห้องน้ำอยู่กลางบ้านตรงนี้มันถึงพาให้บ้านหลังนี้เจอเรื่องร้าย คนที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้เจอเรื่องร้าย
เป็นไปได้ เสียดายนะที่เราไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่นี่นานแล้วไหมก่อนที่จะเกิดเหตุ แต่ แหงนขึ้นไปดูช่องหน้าต่างข้างบนทีไรก็เสียวทุกทีเลยอะไผ่ ไหนลองดูหน่อยดิเอา ไอจุดที่เรายืนเนี่ยที่พี่รู้สึกเนี่ยมันรู้สึกไปเองหรือว่ามันมีพลังงานอะไรก็ไม่รู้เอาดูสิ ข้างบนเนี่ยมันต้อง <laughs> ข้างบนเนี่ยมันต้องมีอะไรสักอย่างจริง
มีอะไร แล้วเด็กคนนี้คิดได้ไหมคะว่าเป็นลูกอะของครอบครัวเนี้ยที่เสียชีวิตไป
ลองดู ลองดูซิว่าเป็นไปได้ไหมเด็กที่เรา สัมผัสถึงพลังที่เขาอยู่รอบๆตัวเราตอนนี้เขาเกี่ยวข้องกับเจ้าของบ้านหรือเปล่า เกี่ยวกับเจ้าของบ้านถือไว้ให้พี่ที หรือไม่เกี่ยว ไผ่เปิดดิ พี่ว่าไม่เกี่ยวเป็นลักษณะของเด็กที่แบบจรมาอะไรประมาณนี้ นะเขาก็วิ่งเล่นไปมาเมื่อกี้จำได้ไหม รอบหนึ่งอะที่เราบอกว่าเฮ้ยเขาอยู่ตรงแถวสวนตรงบันไดจำได้ปะ
เขาเคลื่อนไหวอ่ะ
เนี่ยที่พี่บอกว่าเขาเคลื่อนไหวไปมาอยู่แค่บริเวณนี้เนี่ยก็ยังขึ้นตำแหน่งเตาไฟเห็นปะ ยังขึ้นเตาอยู่เลย คือเขาคงอยู่แถวๆเนี้ยพี่ว่า เนาะ
เด็กคนนี้ใช่วิญญาณที่เวลา กลุ่มวัยรุ่นหรือใครก็แล้วแต่ชอบมาลองของที่บ้านหลังเนี้ย มาเจอเด็กคนนี้เขาใช่วิญญาณดวงนั้นหรือเปล่าที่ไปหลอกคน
อ่ะลองดูสิเฮ้ยเขามีตำนานว่าเจอเด็กเหรอ
มีคนพูดว่าเจอเด็ก
อ่ะ ใช่ไหม พี่ว่าใช่ละ ขึ้นภาพเป็นแบบหมายถึงคนตาย ดีไม่ดีก็อาจจะเป็นเด็กที่ตายหรือเป็นเด็กที่แท้งด้วยซ้ำอ่ะ
เด็กผู้หญิงเหรอคะหมายถึงว่าเป็นเด็กที่
ไม่ เป็นเด็กที่อาจจะแบบตายเองหรือว่าเป็นเด็กที่โดนทำแท้ง
ทำแท้ง
ประมาณนี้ เขาก็คงมีทุกข์อะพี่ว่า
ระหว่างที่ถ่ายนี่ไผ่รู้สึกระแวงตลอดเวลาเลย
มีเสียงอยู่ข้างหลัง
ตลอดเวลาเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาเดี๋ยวหน้าจนไม่รู้จะหันไปมองทางไหน
ตลอดเวลา ก็เขายังไม่ได้บอกอะไรชัดเจนนะว่าเขาต้องการอะไร ฟึบถ้าเราทำบุญไปให้ เขาติดไปไหนไม่ได้ คงต้องทำบุญให้เขา เขาจะได้ไปในภพภูมิที่ดี
อย่างนี้เท่ากับว่า20กว่าปีที่ผ่านมา
อ่าฮะ
บ้านหลังนี้ก็ยัง
อืม ก็มีพลังงานใช่
เฮี้ยนตามคำล่ำลือ
มันอย่างที่พี่บอกว่าในทุกๆที่หรือว่าสถานที่ที่มันมีความร้างมันก็จะเป็นสถานที่ที่มีโอกาสที่จะเจอหรือว่าจะเป็นแหล่งรวมของสิ่งที่เป็นพลังงานหรือพวกสัมภเวสีเงี้ยเยอะมาก
อาจารย์เราเจอแค่เด็กคนนี้คนเดียวนะคะไม่มีใครหรืออะไรแล้วนะ
อืม โนนะแล้วก็จะเจอที่ตอนที่เราอยู่ข้างนอกคือจะเป็นเรื่องของเจ้าที่เท่านั้นเอง
ท่านอยู่ด้านนอก
ใช่
พอเข้ามาตรงนี้ไม่ได้รู้สึกถึงท่านเลย
ไม่ละจะขึ้นแค่ตอนที่เรายืนอยู่ตรงใจกลางบ้านนิดเดียว
แค่นั้น
ที่ยังขึ้นมาให้รู้ว่าเออมีสิ่งนี้ด้วยเท่านั้นเอง อ่ะ
และเราก็ทราบกันแล้วนะคะว่าตำนานของบ้านร้างแห่งนี้เป็นของจริงหรือไม่ และช่วงหน้ามาฟังประสบการณ์สยองของคุณพิสิทธิ์กิรติการกุลที่จะมาเล่าประสบการณ์สยองเมื่อตอนที่ยังเป็นนักศึกษาอีกสักครู่ค่ะ
ตอนนั้นกางมุ้งนะฮะไม่มีมุ้งลวด ก็ปรากฏว่ากี่โมงผมก็ไม่ทราบนะฮะสะดุ้งตื่นเพราะว่ามีคนมาเปิดมุ้ง